สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์พยากรณ์ในสหวิทยาโหรานะ ติดต่อดูดวงกันได้ครับคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้ช่วยกดแชร์กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับนะ กดแชร์กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะครับนะเข้ามากันได้นะพิมพ์คำว่าแชร์แล้วนะ ตามด้วยชื่อเล่นนะครับและตามด้วยคำถาม นะ แชร์แล้วชื่อเล่นและก็คำถามครับ ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ อืม เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ ถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น เอามาแล้วเหรอ มาปราง ถือว่ามาปรางนี่เป็น
รู้จักกันเหรอ
ผู้ อ่าไม่ใช่เห็นมาถามบ่อยๆมาทำถ้าทำรายการบ่อยๆจะเห็นบ่อยๆนะต้องทำรายการบ่อยๆนะไม่ได้รู้จักนะครับนะแต่เห็นว่ามาถามบ่อยๆ อ่า นะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับนะ อ่ะ แชร์แล้วมาปาง ปั่นบาคาร่าจะเล่นรอดไหม
ทุนทุนปั่นบาคาร่าสี่สิบห้าจะเล่นรอบต่อไปนี้เลขจะปั่นถึงสองร้อยไหมคะ ถึง
ไพ่บอกว่าไปถึงครับ กดแชร์แล้ว นะ ถามเรื่องบาคาร่าทุกวัน
แชร์แล้วแพมเรื่องความรักไม่มีสถานะเลยโสดแต่งงานหรือมีแฟนคะผู้แชร์ไม่ขึ้น อ๋อท็อปท็อปไปบีบมันนะนั่นอ่ะ เข้าใจป่ะมันบีบเสียงนะ
อ้าวเหรออืม
อืม แล้วเถอะมานิดนึงอ่ะเถอะออกมานิดนึง
อืม
บิดดิบิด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 ข้างบนบิด
อืม
ขออนุญาตอ่านในคนที่มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นนะคะ
อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ แชร์แล้วเมย์แฟนปัจจุบันมีแววจะเลิกกันโอ้ไม่เลิกไม่ดูค่ะเรื่องเลิกไม่ดูนะ อ่ะขอบคุณค่ะอาจารย์อาจารย์คะวันไหนอาจารย์บอก ไพ่ถึงมันจะถึง ไพ่ได้น้อยก็ได้น้อยไพ่จะเสียก็เสียจริงๆค่ะสังเกตที่ถามมาหลายรอบแล้วค่ะ แชร์แล้วแพมเรื่องความรักโสดค่ะ แพมเรื่องความรักโสด
ระวังคนมีคู่แล้วจะเข้ามาหา
ทำไมถึงแปลอย่างนั้นนะ
เพราะมันมีสองคนนั่งคุกเข่า อืมอ่ะมา
ไม่มีแล้วค่ะไม่
ต้องมีผู้แชร์
ไม่มีคำว่าผู้แชร์เลย แชร์สาธารณะออกไปนะคะจะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นค่ะ
อืม
จากที่เคยผ่านมานะประสบการณ์อะ ถ้าเกิดว่าเอามือถือแชร์อะ แล้วเอาคอมพิวเตอร์พิมพ์เข้ามา
อืม
จะไม่ขึ้นผู้แชร์
อืม
แชร์แล้วค่ะไมค์เรื่องความรักค่ะโสดค่ะ อ่าเหมือนกันเลยชื่อไมค์คนนี้ชื่อไมค์อีกคนนึงชื่อแพมอ่าไมค์ดูให้ไมค์นะคะ แชร์แล้วค่ะไมค์เรื่องความรักโสดค่ะ
ดีครับเนื้อหอมครับมีคนเข้ามาคุยได้เยอะครับแบบนี้
แชร์แล้ววินกันจะติดต่อมาไหมคะ
ไม่ติดต่อมาครับสามวันนี้ครับ อืม
แชร์แล้วพึ่งลูกค้าเยอะไหมคะขายเครื่องสำอางออนไลน์ค่ะ
ก็มีมาเรื่อยๆครับได้ส่งสินค้าเรื่อย
แชร์แล้วค่ะมิ้นขายของออนไลน์ จะเป็นยังไงคะ
ๆขายไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ครับสามวันนี้นะอืม เฉพาะสามวันนี้ อาจารย์โอเปิดหน้าจอยัง
เปิดหน้าจอ
กี่นาทีแล้ว
หก
กดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะแล้วตั้งสาธารณะด้วยนะกดแชร์สาธารณะนะคะและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ เออแปลกดีเนาะ กล้องนี้มันดูกว้างนะแต่ดูจริงๆมันแคบ แต่กล้องเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยดูแคบแต่จริงๆมันกว้าง
ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับ <coughs> โอ้ สิริกร อภิรัตน์ โอ้ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า แล้วผมนะ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตรามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หกนะหก อ่ะนะเอ่อสำหรับใครที่ต้องการเปิดร้านเปิดรวงเปิดกิจการนะทำพิธีเพื่อให้ร้านเนี่ยค้าขายดีนะสำหรับผู้ที่ขายออนไลน์ก็พลาดไม่ได้
อินมหาเสน่ห์
นะ โดยท่านอาจารย์โอ นะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้อินมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมนะ โดยมีท่านอาจารย์โอนะครับมาเหมือนเดิม กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะเข้ามากันได้
แปดนาที
เหลือเวลาอีกสองนาทีเศษ นะเดี๋ยวเราก็ไปแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อใครที่ต้องการ ดูว่าปีนี้เป็นสีชีวิตเนี่ยเป็นสีหรือเป็นเดชหรือว่ากระดุมพระกำลังจะดีขึ้น ก็มาดูด้านด้านหลังกันได้ในเจ็ดตัวสี่ฐานหรือคัมภีร์มหาสัตตเลขกับท่านอาจารย์โอ ใครที่ต้องการเปลี่ยนชื่อก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะ มีหลายๆคนนะครับนะที่แบบว่าเออชื่อตัวแรกอ่ะเป็นกาลกินีกับตัวเองแต่ก็ไม่รู้ เพราะว่าอักษรมันเป็นตัวนำพาจริงไหม โดยท่านอาจารย์โอ
ไปแล้วอาจารย์ท็อปลอยไปไหนล่ะ
ผู้เป็นกูรูในการดูดวงก็มาเหมือนเดิมนะ และอีกอย่างหนึ่ง ใครที่บอกว่าช่วงนี้หาเงินไม่ค่อยจะได้ให้สวดมนต์นะครับนะตามบทพระคาถาเงินล้านท่านอาจารย์โอจะสวดให้ฟัง
สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยระโคนายังวิระหิงสาวิรัทสีวิรัทสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ
ใช่ ต้องสวดให้ประจำแล้วสวดติดปากให้ตลอดนะแล้วจะได้บารมีนะ
แชร์แล้วค่ะสมสิบเก้าหนูควรให้โอกาสคนชื่อเฟิร์น หรือเปิดใจให้คนชื่อการดีคะ
ไพ่บอกมันอยู่ตามที่คุณเลือกครับไม่มีใครตอบได้นอกจากตัวคุณเองเพราะไพ่มันคือไพ่แม่ไม้ ทรงเครื่องยนต์ นะเอออ่ะใช่ไหมเอออยู่เป็นโสดก็รวยอยู่แล้วเพราะไพ่มันขึ้นว่าคุณต้องตัดสินใจเอาเองใช่ไหม
ไพ่บอกว่าอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าจะเลือกทั้งสองคนได้ดูคุณไม่เลือกเลยจะดีกว่า
อืม
ไพ่บอกว่าอยู่คนเดียวดีกว่ารวยกว่ามีความสุขกว่า หรือว่าถ้าเกิดจะถามเรื่องความรักก็ช่วงนี้ยังไม่สมหวังเพราะว่าขึ้นไพ่แม่ไม้มีเงิน
ทรงเครื่องยนต์
เหนื่อย อ่าเขาเรียก โสดแต่รวยอ่ะ ถ้าผู้ชายเข้ามาก็เข้ามาเกาะ
แม่ไม้ทรงเครื่องยนต์นะ นะเออ
เขาอายุสิบเก้าเองนะ
นั่นแหละทรงเครื่องยนต์ไงแม่ไม้ทรงเครื่องยนต์ นะ เครื่องยนต์
อาจารย์ท็อปเป็นอะไร
หัวหัวสั่นกันอะไรอะไรกลางคืนไงขับรถ มอเตอร์ไซค์ไหมทรงเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ร้องทนไม่ไหวแล้ว เครื่องยนต์ร้อง สุดท้ายมาจอดทีเดียวพังเลยเครื่องยนต์พัง ไอ้ไฟตรงเครื่องยนต์นะครับนะ เออ เอาละ หมดเวลาอันโหดร้ายลงแล้วไปก่อนแหละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ